สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะ คัตเตอร์ คนบ้ารองเท้า นะ วันนี้มาดูกันขออนุญาตเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ แวบๆแดงๆนะมันจะเป็นอะไรกัน น่าจะทายกันถูกแหละ นะ สีแดง สีแดงสัญลักษณ์ของเขาเลยนะ11นะไซส์ D มาดูกันดีกว่า แครม น้องเล็ก น้องใหม่ล่าสุดนะ ของ New Balance เลื่อนกันมาเล็กน้อยนะครับไม่นานมากถือว่ารอกันได้เลย จาก New Balance Thailand นะฮะ หรือ MAF Thailand นั่นเอง อ่ะมาดูกัน นะครับ ชั่งน้ำหนักก่อนดีไหม น่าจะมีคนสงสัยอันนี้เป็นไซส์11 45 นะครับ 11 US 10.5 UK 45 EU 29 เซนติเมตรนะฮะหน้า D นะครับไซส์ D 269 270 โอเคนะ ไม่หนัก มากนะครับแล้วก็ไม่ได้เบามากนะ เป็นรองเท้าแข็งที่น้ำหนัก กลางๆว่างั้นเถอะ อ่ะดูกัน ชัดๆ นะ ถือจริงๆหนักไหม ประมาณนี้ เผื่อหลายท่านคิดไม่ออก นะว่ารองเท้าน้ำหนักประมาณนี้จะขนาดไหนไล่เลี่ยกับสเต็ป3 Pro นะ หนามากๆเลยทีเดียว ก็เป็นรองเท้าแข่งเพราะฉะนั้น วัดยังไงจริงๆก็คือไม่ต้องดูสเปคนะก็39น่าสนใจ นี่ถือว่าเป็นรองเท้า New Balance ที่ ค่อนข้างแข็งเลย1คู่ นะ เดี๋ยวงอคู่อื่นให้ดูอันนี้ V2 นุ่มหน่อย V3 ก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง V1 V1 จริงๆแข็งนะครับ วิ่งมันมากสำหรับ V1 อีกคู่หนึ่ง อันนี้ข้างท้ายไม่มีเลย ข้างหน้าแข็งเหมือนกัน มาดูคู่นี้กันต่อ เฟกกำลังดีนะฮะ งอ เริ่มงอจากตรงท้าย ท้ายแข็ง กลางแข็ง หน้าพร้อมยุบส่ง นะมีรอย น่าจะมีรอยพับอยู่แถวๆนี้ upper เปลี่ยนจาก รุ่นเดิมๆนะที่เป็นแนวผ้ายืด อันนี้เป็นผ้าเมช แบบไม่ยืดแล้วนะครับ รู ระบายพรุนเลยทีเดียวนะ ล็อกเท้าแบบธรรมดานะครับไม่เป็นก้อนซึ่งจริงๆแล้วรองเท้าที่ล็อกแบบนี้ใส่สบายกว่าและล็อกแน่นกว่า ดูโครงรองเท้าโครงส้น ประมาณนี้นะฮะเมื่อวานได้เห็นคลิปท่านหนึ่งวิ่งใน TikTok รู้สึกว่ารองเท้ามันโหดมากนะครับกับรองเท้าคู่นี้ วิ่งแบบเหมือน รองเท้าผีสิงว่างั้นเถอะ โค้งกำลังพอดีนะฮะ มี runner loop เชือกเส้น ไม่บางนะครับแต่ค่อนข้างเล็ก เชือกค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว ยืดได้เล็กน้อยพอสมควร insole ถอดได้ไหม insole เที่ยวนี้ติดกาวนะ แต่จริงๆดึงได้ ไม่แน่นมาก NB Running เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้บางนะ insole บางเลยทีเดียว ถือว่าบางมากๆข้างในเขียน Fuel Cell Super Comp โฟมข้างหน้าคือ Phantom Fit นะ ท่าบังคับต่อไป บีบโฟมกัน อารมณ์ใหม่ครับ ไม่เหมือน คู่ใดๆของ New Balance จริงๆนะ มัน แน่นกว่าเดิม นี่ ไล่ให้ดูทั่วๆเลย ด้านบนแน่นแน่น อันนี้คือด้านบนของเขาแบ่งมาตรง บริเวณนี้นะ เส้นนี้ นะไม่ได้ ย้อยลง จริงๆผมว่านุ่มเท่ากันเพราะว่าโฟมมันเป็นชิ้นล่างชิ้นบนนะโฟม ชิ้นบน เหมือนจะแน่นกว่านิดนึงหรือยังไงไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าใกล้เคียงกันมากนะชิ้นบนชิ้นล่างแต่โฟมไม่เหมือนเดิมแน่นอน บีบดูต่อ สู้มือกว่าเดิมนะฮะสู้มือกว่าเดิมค่อนข้างชัดเจน แน่นอยู่นะ ใช้เทคโนโลยี Energy Arc นะฮะก็คือ Energy Arc ก็คือ การแหว่ง โฟม เป็นเหมือนประตูนะฮะก็ช่วยให้เรากดโฟมง่ายกว่ามีแรงสปริงของโฟมมากกว่า นะแบบนี้ใช้มาตั้งแต่รุ่น 2 รุ่น 3 ละนี่ Energy Arc นะ เนี่ยลองดูอันนี้รุ่น 3 นะความนุ่มนุ่มกว่ากันชัดเจนเลยทีเดียว ผมใช้เป็นรองเท้า Easy สบายมากนะครับแต่ถ้าซิ่งซิ่งหน่อยหรือว่าถ้าวิ่งเร็วหน่อยก็จะหนืดนิดนึงนะคู่นี้ ยางหนา นะ เนื้อค่อนข้างนุ่มเหนียวนะ ทั้งหน้าทั้งหลัง ด้านหลังเหมือนจะ แข็งกว่านิดนึงเน้นความทนทานสำหรับคนลงส้นได้ด้วย แผ่นคาร์บอนเมื่อกี้เคาะหรือยังเคาะให้ดูนะ เป็นรองเท้าที่ น่าจะมันลองสังเกตดูนะฮะว่า ความพุ่งดีดน่าจะเยอะยิ่ง แล้วทรง rocker เนี่ยเยอะมากนะครับล้ำเข้ามาด้านในเยอะมากลองสังเกตดู ล้ำเข้ามาเกินนิ้วโป้งเข้ามาอีกนะ น่าจะเป็นรองเท้าที่ ถีบส่งมันได้คู่หนึ่งนะแล้วก็เขาเน้นแบบโฟมมาเต็มๆเลยอะ ตึมๆนะครับการที่โฟม อ้วนข้างออกมาแบบนี้แล้วก็หนาขนาดนี้เนี่ยจะทำให้ มีแรงสปริงที่สูงแต่เนื้อไม่เหมือนจริงๆนะเนื้อ จับแล้วมีความคล้าย Adios นะคล้ายๆ พวก Lightstrike Pro อะไรประมาณนั้นนะครับบีบแล้วสู้มือมาก เดี๋ยว ไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันนะครับกับ New Balance SC Elite 4 นะฮะ จาก New Balance Thailand ขอบคุณที่ติดตาม ทุกช่องทางของมนุษย์ตะขาบแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ มนุษย์ตะขาบจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนๆคอยติดตามคอยสนับสนุนคอยกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมต้องขอบคุณมากๆทุกคนนะทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะติชมผมถือว่าเป็นกำลังใจทั้งสิ้นนะก็ อ่านทุกอันนะครับถ้าไม่พลาดนะก็พยายามอ่านให้ครบได้ทุกอันตอบทุกอันนะ สำหรับ ทุกๆคำถามที่ทุกท่านกรุณาเขียนถามกันมานะครับ ขอบคุณครับ